Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สิบสอง นะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะจ๊ะ คุณพฤษภนะ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภา เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณพฤษภในช่วง Birthday กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่น Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะ คุณพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเมษายนนี้นะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่มดจะเช็คพลังงานความรักของคุณพฤษภที่มี relation อยู่ในตอนนี้นะคะว่าตัวตนของคุณพฤษภตอนนี้นะ เรื่องความรักไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่มี relation นะ ใบแรกตัวตนของคุณคือ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า เกิดอะไรขึ้นกับคุณพฤษภจ๊ะ ดูตั้งการ์ดพอสมควร ดู moody นะ ดูไม่ค่อย joy อ่ะเจงเกิดอะไรขึ้นจ้าคุณพฤษภขยาย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles Four of Pentacles ดูคุณเหมือนกับกำลังซีเรียสเครียดเรื่องเศรษฐกิจอยู่หรือเปล่านะ หรือยังไงเดี๋ยวเช็คต่อนะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นคุณพฤษภคะจักรวาลเนี่ย Eight of Pentacles งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุด ดูแบบว่าตั้งการ์ดดูแบบมีกำแพงกับความรัก ขยายต่อ Magician คุณใช้วิทยาศาสตร์ประยุทธ์ทุกอย่าง เพื่อจะเน้นเรื่องเงิน เงิน แล้วความรักล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณพฤษภจ๊ะ Four of Cups คุณมีปัญหากับคนที่คุณรักอยู่ตอนนี้นะ คุณพฤษภจ๋า เกิดปัญหาอะไรอ่ะจักรวาล คุณพฤษภดูแบบงอนบะบุยดูบะบุย ช่วง birthday มักจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ Two of Wands มีการเลือก มีการตัดสินใจ ระหว่างใครกับใคร ขออีกใบหนึ่ง อยากทราบจริงๆ Nine of Pentacles เหมือนคุณกับคนของคุณตอนนี้ คุยกันไม่รู้เรื่อง พูดกันได้สองสามคำก็ต่อยกันแล้ว เพราะอะไรหรือ คุณพฤษภดูเหมือนกับว่าต่างคนต่าง เงียบ ต่างคนต่าง เชื่อในสิ่งที่ตัวเอง คิด ยึดมั่นในความคิดของตัวเองค่อนข้างจะมีอัตตาตัวตนพอสมควรทั้งสองฝ่าย อืมฉันก็เก่งเธอก็เก่ง อืม Judgment จักรวาลใบแรกบอก Judgment มันน่าจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งฝุ่นตลบ บล็อกแล้วปลดบล็อก Tens of arrows คุณมีปัญหาความรักอยู่จริงๆคุณเครียด คุณดูเหมือนกับ อาจจะไม่ได้สื่อสารกันไปสักระยะหนึ่ง Queen of Arrows เหมือนกับว่ายึดมั่นถือมั่นความคิดแล้วล่ะ ว่าถ้าไม่ดีฉันก็ถ้าไม่ปรับปรุงฉันก็ นี่ไง Five of Steps มันคงมีเรื่องของมือที่สามแน่นอน คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก อืม แล้วไงต่อ Six of Arrows สงสัยจะแบบว่าท้าเลิกท้าหย่าท้าตีท้าต่อย กันเลยทีเดียวเชียว นี่คือพลังงานของคุณพฤษภที่มี relation อยู่ ถามจักรวาลดีกว่า ว่า คุณพฤษภควรจะแก้ไขยังไงดี มันต้องมีคนมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นี้แน่นอน นะ อืม อาจจะมีการยื่นคำขาดให้เลือกใครบางคน ให้ตัดสินใจว่า จะเลือกใครจะยังไงจะอะไรนะ อาจจะมีการรอ คอยการมาเคลียร์ Four of Cups Four of Cups พลังงานบอกคุณจริงๆเรื่องนี้ แล้วมันเกิดขึ้นนะคะ คุณมีปัญหาปากเสียงกัน อืม จักรวาลอยากบอกอะไรคุณพฤษภ เรื่อง relation attraction อาจจะมีการเข้ามาแทรกของใครบางคนในความสัมพันธ์ แล้วจับโป๊ะได้ Past life relationship ขออีกใบหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่ต้องเจอ Keep an open mind อืม น่าจะเป็นลักษณะของคนที่เกินห้ามใจนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของคนที่เกินห้ามใจสำหรับคนคนนี้นะ อาจจะมีใครบางคนที่ มี relation อยู่ข้างใดข้างหนึ่งมี relation อยู่ แล้วไปเจอใครบางคนที่ใช่กว่า หรือคิดว่าใช่กว่า attraction มากกว่านะ และเป็นคนที่เขาจะต้องเจอ เราจะต้องเจอ นะคะ มันอาจจะต้องมีการยอมรับความจริง Keep an open mind นะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่า คุณพฤษภควรตัดสินใจยังไง กับ relation และคนของเขา นะ พลังงานทั้งหมดนี้อาจจะเป็นคุณพฤษภไปทำกับคนอื่นก็ได้นะคะ คุณพฤษภควรตัดสินใจยังไงนะ คนคนนี้อาจจะเป็นแบบเจอในที่ทำงาน นะ เจอในที่เรียน เจอจากการเดินทาง ถ้าห้ามใจไม่ได้ ก็อาจจะต้องมีการ คือเรียกว่าเกินห้ามใจอ่ะ สัมผัสความรู้สึกนี้ได้เลยนะ พลังงานเป็นคนที่เกินห้ามใจที่เข้ามาในความสัมพันธ์ และแน่นอน กำลังจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ เพราะน่าจะมีการจับโป๊ะอะไรบางอย่างได้ หรือมีการปิดบัง ซ่อนเร้น นะคะ สิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่ นะ น่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เกินห้ามใจ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เป็น past life relationship เป็นคนที่ต้องเจอ มัน attract มากๆนะ เพราะฉะนั้น จักรวาลบอกว่า คุณอาจจะต้องมีการเคลียร์นะคะ clean and clear เรื่องความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ถ้ามีการบล็อกก็อาจจะต้องมีการปลดบล็อกเพื่อกลับมาเคลียร์กัน คุณดูมีพลังงานของการรอคอยการกลับมาของใครบางคน หรือกลับมาแล้วแล้วเขาเลือกอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นไปได้ นี่คือพลังงานของคุณพฤษภที่มี relationship อยู่ในช่วง loop birthday ของคุณนะ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังของเมษายนนี้นะคะ ซึ่งในช่วง birthday มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรัก ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ ทีนี้ว่าแม่มดจะยังไงก็เอาส่งกำลังใจให้คุณพฤษภก่อนก็แล้วกันนะคะ ต้องใช้พัดขงเบ้งพัดแล้วล่ะ เพื่อให้เกิดสติและเกิดปัญญานะคะ คุณพฤษภใจเย็นๆก็แล้วกันนะ ฟังที่เขาพูด เปิดใจรับฟังที่เขาพูดหน่อยก็แล้วกัน มันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คุณพฤษภคิดไว้ก็ได้นะคะ ทีนี้แม่มดจะมาเช็คพลังงานของคุณพฤษภที่โสด มาเช็คพลังงานของคนโสดกันดีกว่านะจ๊ะว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ คุณพฤษภนะ คุณพฤษภที่โสด ขอเปิดพลังงานคุณพฤษภที่โสดด้วยค่ะ ว่าคนโสดพลังงานของเขาเป็นยังไง ในช่วง loop ครึ่งหลัง birthday ของเขานะคะ Ten of Wands สิบไม้เท้า สื่อพลังงานต่อ สิบไม้เท้าเรื่องอะไรนะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย อืม ขอสืบต่อก่อนดีกว่าที่จะฟันธง Hierophant คุณน่าจะได้เจอใครบางคน จากงานนำพามาเจอกันนะจ๊ะคุณพฤษภทำงานร่วมกัน ทีมเดียวกัน เรียนด้วยกันนะคะ Three of Swords สามดาบ เช็คต่อ มรสุมรัก The Empress เป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่า ถ้าเจอใครบางคนก็อาจจะยังไม่ลืมความรักเก่าๆนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องงานเป็นหลัก ไม่มองใครนะ ใครเข้ามาก็ไม่สนใจนะคะ ของานขอเงิน เงินคืองานบันดาลสุข นี่ไง The Star คุณไม่ค่อยสนใจความรักอะ ค่อนข้างจะไร้ตัวตนสำหรับ ใครที่คุณยังมองไม่เห็น ใครที่คุณยังไม่สนใจนะ คนที่เข้ามาก็อาจจะไม่ถูกสเปคถูกใจคุณพฤษภในช่วงลูป birthday แล้วก็น่าจะเป็นในลักษณะของยัง hurt อยู่ แผลยังสด นี่ไง The Emperor เช็คต่อ Queen of Wands คุณเน้นเรื่องงานจริงๆ เน้นเรื่องความสำเร็จ เน้นเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความ perfect ในเรื่องของชีวิตนะคะ แล้วเรื่องความรักดูเหมือนกับว่าจะค่อนข้างจะออกปลงปลงก็ไม่ผิดนะจ๊ะ ดูปลงปลงเรื่องความรัก ถามจักรวาลดีกว่าว่าคุณพฤษภควรจัดการยังไงนะคะสำหรับคุณพฤษภที่เป็นโสด คุณพฤษภควรจัดการยังไง กับชีวิต Princess of Arrows คุณดูมีความมุ่งมั่น ดูเด็ดขาด ดูไม่สนใจอย่างที่บอก Five of Cups คุณยังไม่ลืมรักที่ผ่านมา มันยังเจ็บ มันยังเจ็บหนักมากนะ Four of Coins การมีเงินมันมีความสุขกว่า การมีความรักจริงๆ ในความรู้สึกของคุณพฤษภตอนนี้ Nine of Steps กำแพงคุณค่อนข้างสูงทีเดียว แล้วดูเหมือนกับว่า คุณค่อนข้างจะมี เหมือนกับ มีความรู้สึก ยังคะนึงหา ยังอาลัยอาวรณ์กับคนรักเก่านะคะ เขายัง คุณยังไม่ลืมเขาอะนะ มันเลยทำให้คุณไม่เปิดใจ ถึงแม้จะมีใครเข้ามา คุณก็ยังไม่ได้มอง หรือเขาไม่ใช่สเปค Princess of Cups คุณยังไม่เปิดใจจริงๆ คุณพฤษภนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เราจะถามจากจักรวาลสิว่า ควรทำยังไงดี นะ สำหรับคุณพฤษภที่โสด Make the effort อืม ขออีกสองใบ Very soon ทำตัวให้พร้อม เสื้อผ้าหน้าผม เร็วๆนี้อาจจะได้เจอใครบางคน เขาคือใคร Heart to heart conversation อาจจะเป็นคนเก่าๆที่จะกลับมา clean and clear หรือขอโอกาส นะคะ หรือ อันนั้นคือแบบในแง่เลวร้ายที่สุด แต่ถ้าในแง่ดี อย่าลืมนะ คุณมี Knight of Cups เข้ามานะจ๊ะ คนคนนี้อาจจะมาเปิดใจกับคุณพฤษภก็ได้นะ ซึ่งการเจอรักใหม่ในช่วง birthday ก็ make the effort สมควร จะเจอนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามแต่เขาเป็นเพื่อนก็ได้เนอะ ยังไม่ต้องแบบ in relation อะไรให้เครียดนะคะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่า ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกคุณพฤษภ อาจมีการกลับมาของใครบางคน กลับมาแล้วบอกว่าจะแก้ตัวแก้ไขเรื่องความเจ้าชู้ อันนี้ก็ เตือนไว้ให้ทราบนะคะ นี่คือไพ่แม่มดซาร่าที่บอกว่าแม่นวัวตายควายล้มเนาะ ครูบาอาจารย์บอกแบบนั้นก็ แสดงว่าเตือนแล้วล่ะว่ายังไงก็ให้เตรียมตัว เพราะว่าดูพลังงานไม่น่าจะเลิกเจ้าชู้ได้ นะคะ แล้วก็ นี่คือพลังงานของคุณพฤษภที่เป็นโสด และในพลังงานทั้งหมดที่แม่มดว่ามา อาจจะเป็นคุณพฤษภที่ไปกระทำกับคนอื่นก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่ ถ้าเขาร้ายนัก ก็จะยิงทิ้งเลยปิ๊ก อืมนะ แต่คุณพฤษภคงไม่ทำหรอกเพราะดูคุณก็ค่อนข้างจะใจอ่อนเหมือนกันแหละคุณยังรักเขาอะนะแล้วเหมือนเขาจะกลับมาเคลียร์นะจ๊ะ ครูบาอาจารย์บอกอาจจะมีการติดต่อกลับมาของใครบางคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ และ ในพลังงานทั้งหมดนี้นะคะยังไงก็ตามแต่ ลองฟังเขาดูก่อนละกันนะคะว่าเขาจะแก้ตัวยังไงนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดซาร่านะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่านะคะเวลาที่จะมาปรึกษาแม่มดนะจ๊ะไม่ต้องส่งวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากมานะจ๊ะบางคนส่งเวลาละเอียดยิบเลยนะคะวันเดือนปีคศพศนะแม่มดไม่ได้ใช้นะจ๊ะแม่มดใช้แค่รูปชัดๆคุณและคนที่จะถามถึงโอเค ยังไงเราเจอกันที่ อี พี สิบสาม ในช่วง birthday ของคุณพฤษภก็แล้วกันว่า จะคลี่คลายไปในทิศทางใดโอเค บ๊ายบายคุณพฤษภจ้า